โหราติดลม เริ่มต้นสลับดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารสัปดาห์นี้ครับไปดูเรื่องของการเงินว่าท่านจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างไพ่ที่ออกมาไพ่พรหมยานครับได้ไพ่เทพพระศุกร์เตือนสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารสักนิดหนึ่งสัปดาห์นี้ครับจะมีรายจ่ายซึ่งเป็นแบบเบี้ยหัวแตกรายจ่ายซึ่งจะส่งผลให้คุณต้องใช้โดยที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าระวังในเรื่องของการจ่ายที่ฟุ่มเฟือยไร้สาระนิดนึงการใช้เงินควักออกไปครั้งนี้คือการจ่ายแบบไร้ประโยชน์ครับการงานของท่านที่เกิดในวันอังคารจะได้ไพ่อะไรนะครับสำหรับไพ่พรหมยานครับ ได้ไพ่พระนางสุรัสวดีเพราะฉะนั้นครับการงานของคุณถ้าเกิดว่าหัวหน้างานของคุณเป็นผู้หญิงครับจะส่งผลช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของคุณแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เกิดวันอังคารท่านไหนมีหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายครับเขาจะดูแลอบอุ้มคุณเหมือนกับคนในครอบครัวรับรองเลยครับติดลมต่อมาครับสุดท้ายเป็นเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคารครับส่วนมากความรักจะเป็นแบบแข็งกระด้างจะเป็นความรักที่ประเภทแบบไม่ค่อยโรแมนติกแต่สัปดาห์นี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรติดตามครับ ได้ไพ่ออกมาเป็นไพ่สัจธรรมส่งผลในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆนานาของคุณการใช้ชีวิตของคุณเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองความรักต้องบอกครับเป็นชั่วโมงเร่งด่วนทำให้คุณอาจจะใส่ใจเรื่องของความรักน้อยจนเกินไปเพราะมัวแต่ไปสนใจเรื่องของปากของท้องเรื่องของเงินที่จะเข้ามาจุนเจือในครอบครัวลองหันไปมองตัวเองนิดนึงว่าเป็นอย่างที่ผมบอกไหมถ้าเป็นปุ๊บหันไปมองคนข้างๆนิดนึงว่าเขาเป็นห่วงคุณแค่ไหนก็รับประกันครับประคับประคองกันสักนิดนึง พากันทานข้าวนอกบ้านสักนิดนึงพูดจาหวานๆหรือซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากรับประกันติดลมแน่นอนความรักของคุณมีปัญหาความรักของคุณมัวแต่ไปสนใจเรื่องอื่นไม่ได้สนใจตัวเองหรือเปล่าพุงห้อยไหมผิวพรรณไม่ค่อยดีไหมนะครับตรงนี้ครับเรามีผลิตภัณฑ์ซึ่งจะมาแนะนำให้คุณคือผลิตภัณฑ์โอริต้าตรงนี้ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวโดยคุณปูเป้อรทัยครับดาราพิธีกรชื่อดังซึ่งเขาได้นำนวัตกรรมนี้มาบอกกล่าวกันและมาให้พี่น้องได้ใช้กันนะครับผลิตภัณฑ์โอริต้ามีสารสกัด BCAA จากไข่ขาวครับไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นคุณปูเป้เขาบอกว่าจาก 53 กิโลครับแค่เดือนเดียวหายไปเลย8กิโลกลายเป็นหุ่นฟิตเปี้ยเหลือแค่45กิโล ผลิตภัณฑ์โอริต้าครับจะช่วยสลายไขมันส่วนเกินและก็สร้างมวลกล้ามเนื้อทำให้ระบบเผาผลาญของคุณดียิ่งขึ้นเป็นกลไกเดียวกับระบบของธรรมชาติของร่างกายและประกันในเรื่องของความปลอดภัยกันทีเดียวและที่สำคัญครับนอกจากว่าจะหุ่นสวยหุ่นดีได้มาตรฐานของร่างกายแล้วที่สำคัญยังได้ของแถมมาคือผิวที่ขาวใสกระจ่างด้วยนะครับไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่คุณจะไม่เปิดใจและลองใช้โอริต้า ฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านไหนครับดูแลสุขภาพตัวเองดูแลสุขภาพกายดูแลสุขภาพใจดวงดีแล้วต้องหุ่นดีแล้วก็ขาวสวยใสไปด้วยในตัวครับดูดวงถูกใจกันแล้วอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับกดติดตามที่ช็อปติดลม YouTube Channel รายการโหราติดลมโดยผมอาจารย์กิตปกรณ์พรหมยานครับฝากหลายๆท่านช่วยกดแชร์กดติดตามด้วยนิดนึงนะเราจะได้ติดลมไปพร้อมๆกันอย่าช้าครับกดเลยครับกดเลย